ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ รายการกึ่งพอดแคสต์นี้กันใน ตอนที่ 1 หรือว่าเทปแรกกันนะฮะก็ เกริ่นก่อนแล้วกันว่ารายการนี้เป็นรายการอะไรก็ถ้าจะให้อธิบายสั้นๆง่ายๆนะผมมันก็คือรายการรีวิว คอนเทนต์ Netflix ที่ กับผมหรือว่าส่วนตัวผมนี้ได้ดูมาแล้วก็มา นั่นแหละมารีวิวให้ฟังกันนะครับผมโดยเรื่องแรกที่เราหยิบยกมากันในวันนี้ก็ตามชื่อคลิปนั่นแหละนะฮะกับอนิเมะจากสัญชาติญี่ปุ่นนะฮะที่มีชื่อว่าผู้กล้าสุดแกร่งนะฮะขี้ระแวงขั้นวิกฤตเนี่ยผมก็เป็นอนิเมะแนวอิเซไคหรือว่าแนวไปต่างโลกอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งจะ ลง Netflix นะครับผมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะน่าจะเพิ่งเพิ่มมาเร็วๆนี้ละมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะเพราะผมเคยกดเข้าไปดูในมือถือแล้วว่ามันจะมีเรื่องอะไรเข้ามาบ้างก็มีเรื่องนี้อยู่ในนั้นนะฮะก็ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมโอเคมาเราก็จะมาพูดถึง เรื่องย่อคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้และต้องการจะนำไปพิจารณาว่าจะไปดูดีไหมนะฮะก็เราก็มาเกริ่นคร่าวๆนะฮะเรื่องย่อคร่าวๆก็คือ มีเทพธิดาแห่งการรักษานะฮะชื่อว่าริสตาเต้นะผมได้รับมอบหมายให้ไปช่วยกอบกู้โลกนะฮะจากการรุกรานจากจอมมารนะฮะก็เพราะเรื่องก็คือพวกแนวไปต่างโลกโดยปกตินะผม โดย หน้าที่ของเธอที่ได้รับมอบมานั่นก็คือเธอจะต้องทำการอัญเชิญผู้กล้าออกมาปราบจอมมารนะผมโดยเธอจะต้องเป็นฝ่ายที่คอย support ผู้กล้าให้ผู้กล้า ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ โดยส่วนตัวนางเอกของเรานะผมขอเรียกนางเอกแล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการพูดเยินเยอะเกินไปนะฮะโดยนางเอกของเรานั้น ก็เคยทำภารกิจช่วยโลกอย่างนี้มาแล้วถึง5ครั้งด้วยกันนะฮะแล้วเธอก็สามารถทำ มันได้สำเร็จด้วยดีมาตลอดนะฮะแต่ว่าครั้งนี้นั้นมันต่างออกไปนะผมเพราะว่าภารกิจครั้งนี้นะฮะมันจะมีความยากถึงระดับ S กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็คือระดับที่แทบจะยากที่สุดเลยก็ว่าได้นะผมขนาดที่ ขนาดที่เทพที่มากด้วยประสบการณ์ยังยากที่จะจัดการกับระดับความยากนี้ได้นะผมก็โดยทั้งหมดทั้งมวลนะก็ทำให้เธอครุ่นคิดไปอย่างมากนะกับการที่จะอัญเชิญผู้กล้าสักคนที่จะมา ปราบจอมมารในระดับความยาก S นี้นะครับผม แต่แล้วเธอก็ เห็นรายชื่อหนึ่งใน เหมือนเป็นเรซูเม่อะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆมันก็เหมือนเป็นเรซูเม่ไปสมัครงานนะฮะ เธอก็เห็นข้อมูลของบุคคลหนึ่งนะของคนคนหนึ่ง ที่เธอเห็นแล้วก็แบบ ว้าวนะครับผมเพราะว่าด้วย status หรือว่า stat ของ บุคคลนี้มันสูงมากนะสูงมากกว่าคนทั่วไปอ่ะก็มันเหมือนจะเป็นหนึ่งในล้านอ่ะที่จะมีคนที่มีพลังสูงขนาดนี้สักคนนะฮะเธอก็ ไม่รอช้านะที่จะอัญเชิญคนคนนี้ออกมานะฮะแต่แล้วเธอก็เหมือนจะมองข้ามอะไรบางอย่างไปนะฮะเพราะในนั้นก็ยังมีข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่ระบุไว้นะฮะก็คือ คนคนนี้มันจะเป็นคนที่ขี้ระแวงแบบโคตรๆเลยนะฮะ ที่เรียกว่าขี้ระแวงขนาดไหนผมให้คำจำกัดความว่า ระแวงจนแทบจะเป็นพวกโรควิตกจริตเลยทีเดียวเชียวนะก็นะผมนั่นก็คือเรื่องย่อคร่าวๆนะฮะ ก็ผมก็อาจจะเอาเนื้อหาของตอนที่1ของอนิเมะมา spoil นิดหน่อยนะเพื่อคนที่เขายังจะไม่ได้ดูอาจจะเอาไปประกอบการตัดสินใจในการดูได้มากขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะก็ไม่น่าจะ spoil มากมายนะเพราะว่าผมก็หยิบแค่ ตอนที่1มาบางส่วนนะครับผมโอเคก็โดยส่วนตัวนะผมดูเรื่องนี้แล้วก็ทำให้คิดถึงอนิเมะ ต่างโลกอีกเรื่องที่ดูแล้วแบบ <laughs> ปวดหัวพอสมควรนะฮะปวดหัวในที่นี้ไม่ใช่จากความเครียดของเนื้อเรื่องหรือว่า ความกดดันอะไรนะปวดหัวจากแบบติ๊งต๊องอ่ะ <laughs> คือมันรั่วมากเลยนะกับ โคโนซึบะนะครับผมถ้าหลายๆคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตาหรือว่าผ่านการรับชมมาแล้วบ้างนะฮะก็น่าจะพอเข้าใจนะว่ามันรั่วขนาดไหนนะฮะ ก็มันเป็นอนิเมะต่างโลกที่สร้างขึ้นมาแบบมันเป็นแนวล้ออนิเมะแนวต่างโลกนะฮะ ก็ความคล้ายคลึงของ2เรื่องนี้ก็คือมันจะเน้นไปที่ความ comedy นะครับผม แต่โคโนซึบะมันจะ comedy เยอะกว่านะแต่เรื่องนี้ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะโดย ถ้าแบบนับเป็นองค์ประกอบรวมทั้งหมดน่ะเรื่องนี้มันจะหนักไปทาง comedy นะฮะแล้วก็จะ มีความดราม่าประมาณนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีความแอคชั่นอีกเปราะหนึ่งนะครับผม คือเป็นอนิเมะแนวต่างโลกที่ให้อารมณ์เหมือนการ์ตูนโชเน็นมากพอสมควรนะฮะแบบ อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ Bleach Dragon Ball อะไรพวกนี้นะฮะแบบถ้าให้พูดยกตัวอย่างก็คือสู้เสร็จแม่งก็ไปเจอศัตรูที่เก่งขึ้นสู้ไม่ไหวก็ไปฝึกฝึกแล้วก็กลับมาสู้อะไรประมาณนั้นนะฮะก็มาพูดถึงส่วนที่ชอบมันก่อนละกันนะฮะสำหรับ เรื่องนี้นะผมส่วนที่ชอบก็คือมันเป็นอนิเมะที่ดูเพลินนะฮะเป็นอนิเมะ comedy ที่ดูแบบดูง่ายนะผมนะมันไม่ค่อยมีความเครียดอะไรมากสักเท่าไหร่นะแต่มันก็จะมีแบบเสริมๆนิดนึงอ่ะมันจะมีความ dark อยู่บ้างเป็นช่วงๆนะมันจะมีแค่ไม่กี่ช็อตนะผมที่มันมีความ dark ของเนื้อเรื่องอยู่นิดหน่อยนะ ก็สิ่งที่ชอบเลยก็คือมันเป็นอนิเมะต่างโลกที่ comedy นะฮะแล้วก็ดูง่ายนะผม คือมันไม่ค่อยเครียดสักเท่าไหร่นะแต่มันก็จะมีส่วนที่ซีเรียสบางช่วงที่ซีเรียสอยู่บ้างนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่มากนะผมก็ดูได้เพลินๆนะฮะก็ ให้อารมณ์เหมือนโคโนซุบะภาค spin-off เลยก็ว่าได้นะฮะสิ่งที่ไม่ชอบก็คือ ผมว่า character มันดู ผมว่าบางทีมันดูพยายามเกินไปอ่ะ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆไอ้ character พระเอกเนี่ยมันพยายามจะสร้างให้ character มันดู แบบชัดเจนจนเกินไปอ่ะอย่างเช่น พระเอกมันจะมีนิสัยหนึ่งก็คือเวลามันจัดการกับปีศาจเสร็จมันจะต้องเขาเรียกว่า double tap อ่ะถ้าใครเคยดูซอมบี้แลนด์มา น่าจะพอเข้าใจนะก็คือมันต้องซ้ำอ่ะ เหมือนประมาณว่าซ้ำให้ชัวร์ว่าไอ้ปีศาจตัวนี้มันตายจริงๆอ่ะ คือมันซ้ำขนาดที่แบบมึงซ้ำเป็นชั่วโมงอ่ะ <laughs> เหมือนแบบเราฆ่าซอมบี้อ่ะแล้วเราก็แบบ make sure โดยการแทงไปที่หัวซอมบี้อีกทีว่ามันตายจริงๆอ่ะแต่ไอ้หมอนี่แบบแทงที่หัวไม่พอมันเอารถมาทับมันเอาระเบิดมาลงมันเอาแบบ <laughs> มีดสับเป็นชิ้นๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็คือ ผมว่ามันดูพยายามจะสร้าง character ให้มันพยายามสร้าง character เกินไปอ่ะผมว่ามัน ไม่รู้สิอาจจะเป็นแค่ผมคิดไปเองก็ได้นะมั้งมันดูไม่ make sense เท่าไหร่อ่ะนะฮะในมุมมองของผมอ่ะแต่พอไปถึงท้ายเรื่องที่มันเฉลยปมว่าที่มาที่ไปอะไรพวกนี้ผมก็ว่ามันก็โอ้ก็โอเคอะ ก็พอเข้าใจอยู่ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนั้นนะฮะและอีกอย่างที่ผมรู้สึกเสียดายก็คือมันเกลี่ยบทไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อะคือตัวละครมันก็มีเยอะพอสมควรนะแต่มันใช้ตัวละครเปลืองมากเลยอะคือมันเน้นไปที่พระเอกกับนางเอกเท่านั้นอะตัวละครอื่นแบบออกมาแบบยิบย่อยอะแบบ มาแบบพอให้เห็นหน้าว่าไอมีไอตัวนี้อยู่ในเรื่องนะอะไรประมาณนั้นนะฮะ คือแต่ถ้าใครชอบเรื่องที่แบบเน้นไปที่ตัวนางเอกกับพระเอกอะก็เรื่องนี้ก็น่าจะโอเคนะแต่ผมรู้สึกว่ามัน บทมัน <laughs> เกลี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือแบบใช้ตัวละครเปลืองไปหน่อยนะฮะก็สำหรับคนที่จะดูนะฮะก็คือมาดูคลิปนี้เพื่อจะเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าจะไปดูดีไหมนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าใครที่ดูเรื่องโคโนซุบะชอบอนิเมะแนวต่างโลก comedy อะไร พวกนี้นะฮะก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะผิดหวังนะฮะเพราะว่ามันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็ ถ้าใครคาดหวังอยากจะดูแนวอนิเมะต่างโลกที่เพลินๆแบบไม่ต้อง ซีเรียสอะไรมากก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้ว น่าจะไม่ผิดหวังกันนะครับผมโอเคทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปเป็นคะแนนละกันนะครับผมคะแนน ผมจะให้เป็นระดับ tier ละกันนะฮะระดับเรตติ้งของเรื่องนี้ก็ผมให้ไปที่ระดับ C แล้วกันนะฮะก็เป็นระดับที่ พอใช้นะครับผมคือหลายคนมองอาจจะเห็นว่าเฮ้ยระดับ C มันไม่น้อยไปเหรอ ระดับ C สำหรับผมนี่คือพอใช้นะฮะ ระดับ D นี่คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ระดับ B นี่คือดีนะฮะดีแบบ โอเคนะฮะระดับ A นี่ก็คือแบบดีแบบดีอ่ะ <laughs> ดี แบบคุโรซุบะนะผมระดับความชอบนะฮะระดับ S นี่คือขึ้นหิ้งแบบ เป็นอนิเมะที่ผมแบบจดจำไปตลอดกาลและนานเทินตลอดชีวิตนี้นะแบบเป็น memory แบบฝังใจแบบนี่คือแบบขึ้นหิ้ง the best มากนะครับผมสรุปก็คือระดับ C มันไม่ได้ดูแย่นะมันคือระดับที่พอใช้นะผมโดยส่วนตัวผมเป็นพวกชอบที่จะดู ที่มันซีเรียสซีเรียสหน่อยๆแต่ถ้าดู comedy ก็ได้นะผมเรื่องนี้ก็ comedy แบบ comedy พอสมควรนะผมก็รู้สึกว่าสนุกนะผมไม่ได้รู้สึกว่ามัน แย่อะไรขนาดนั้นนะก็อยู่ในระดับพอใช้นะครับผมก็ โอเคทั้งหมดทั้งมวลนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครที่ชอบก็สามารถ กดติดตามได้นะผมเราก็จะมา มีเป็นคลิปรีวิวอย่างนี้ทุกอาทิตย์นะครับผม ก็พยายามจะมีทุกอาทิตย์นะฮะสำหรับ คลิปรีวิวอย่างนี้นะผมถ้าใครที่อยากจะติดตามอีกช่องทางนึงก็เป็นแฟนเพจใน Facebook นะผมเดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายแล้วก็สามารถไปตามเพื่อจะติดตามได้กันอีกช่องทางหนึ่งนะฮะก็จะมีอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆของ channel ที่เพจนั้นนะครับผม ก็จะมีเป็น รีวิวก่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นั่นจะมีรีวิวออกมาก่อนในช่องนี้นะเพราะว่าที่นั่นจะเป็น รีวิวแบบบทความก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาเป็นคลิปแบบนี้นะครับผม ก็ถ้าใคร ชอบก็สามารถติดตามก็ได้นะผมก็ แล้วผมขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะถ้าชอบอะไรยังไงก็กดไลค์หรือว่ากดแชร์ แล้วแต่จะกรุณานะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันนะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปแล้วผมบ๊ายบาย สวัสดีครับผม อ่ะโอเคก็ จบไปแล้วสำหรับรีวิวนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูด กับคนที่ดูแล้วสักหน่อยนะฮะ ก็อันนี้ผมอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนิดนึงนะฮะโดยอันนี้ก็คือเนื้อหาตรงนี้จะเป็น spoil เนื้อเรื่องเลยนะครับผมถ้าใครที่ไม่ชอบ spoil หรือว่าที่ยังไม่ได้ดูก็คลิปนี้จบแล้วนะฮะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของคนที่ดูมาแล้วนะฮะผม อยากจะออกความคิดเห็นอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ดูมาแล้วรู้สึก อะไรยังไงเหมือนกับผมหรือเปล่าผมว่า ในท้ายเรื่องอ่ะที่มันเฉลยปมว่าพระเอกเนี่ยมันเคยถูกอัญเชิญมาช่วยกอบกู้โลกแล้วครั้งหนึ่งเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนะฮะก็ตอนนั้นพระเอกก็เป็น character คนละขั้วกับตอนนี้เลยนะฮะเพราะว่าตอนนั้นพระเอกนี่คือแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมจะใส่อย่างเดียวนะฮะไม่มีพงมีแผนอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยคิดทีหลังอ่ะ คือซึ่งมันแตกต่างกับพระเอกตอนนี้มากผมก็รู้สึกว่าโอเคนะทำให้เรารู้ว่าทำไมตัวละครมันเป็นอย่างไงว่ามันก็ดู make sense ดีนะแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือมันพยายามจะโยงพระเอกกับนางเอกมากเกินไปอ่ะที่มันเฉลยว่าสุดท้ายแล้ว เมื่อชาติภพก่อนที่นางเอกหรือว่าลิสตาเต้จะมาจุติเป็นเทพอ่ะก็คือ มันเคยมีความสัมพันธ์กับพระเอกที่โลกที่พระเอกถูกอัญเชิญไปก่อนหน้านั้นแหละไม่รู้สิผมว่ามันพยายามโยงเกินไปอ่ะมันทำให้รู้สึกแบบ อะไรวะ มันไม่ make sense อ่ะ <laughs> มันไม่ make sense หรือว่ามันไม่ค่อยเข้าท่าสำหรับผมสักเท่าไหร่นะในมุมมองผมมองอย่างนั้นนะก็คือเหมือนพยายามจะโยงให้สองตัวนี้มันมีเคมีกันมากๆเลยนะฮะมันจะพยายามบิ้วให้แบบเศร้าอ่ะแล้วแบบมีเคมีด้วยกันนะให้สองตัวละครนี้มันผูกพันกันมานานมาทำไม ทำให้มันเลยกลายเป็นแบบนี้ผมว่ามันพยายามมากเกินไปมันเลยดูไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะสำหรับมุมมองของผมนะซึ่งคนอื่นคิดยังไงก็ลอง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะก็แต่ว่าจะคอมเมนต์นี่ก็พิมพ์ไว้บนหัวก่อนนะฮะว่า spoil นะคนที่เขาไม่ได้ดูจะได้ไม่อ่านเมนต์นั้นนะครับผมหรือว่าข้ามเมนต์นั้นไปนะตอนท้ายเรื่องที่มันเฉลยแล้วบอกว่าพระเอกกับนางเอกมันเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน ทำให้มัน เหมือนเป็นโชคชะตาที่มันทำให้ต้องอัญเชิญกันมาอีกรอบหนึ่งอ่ะผมว่ามันพยายามผูกมากเกินไปนะสำหรับผมว่าให้มันบังเอิญแค่อัญเชิญมาก็พอแล้วไม่ต้องแบบ ก่อนชาติก่อนมันเคยมีความสัมพันธ์กันอ่ะมันอาจจะเป็นแค่ความคิดของผมนะมันดูน้ำเน่าเกินไปหน่อยคือมันพยายามผูกให้มันเคมีอันนี้กันนะอันนี้ผมก็เริ่มพูดซ้ำแล้วล่ะก็ประมาณนี้ผมถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแต่ก็อย่าลืม แปะข้างบนไว้นะฮะว่า spoil นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ผมขอบคุณครับผมยังไงก็เจอใหม่นะผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม